รถใครอ่ะ อ๋อรถผมเหรอ
ของกันนภัทร
ยอดทุกคนฝากของคุณมานะครับผลไม้อร่อยมากขอบคุณครับพี่อ่อนอ่ะ
พี่ออนสวยแต่งชุดสวยๆอย่างนั้นน่ะ
ไหนวะ
ชมหน่อยชมหน่อย
หายยังอ่ะ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
จริงเหรอ
กลัวติดกลัวติด
ไปทำบุญ
ถูกหวยไปแล้วด้วย
กรวดน้ำถูกหวยด้วยฮะเออกรวดน้ำแล้วก็ทำบุญให้เขาหน่อย บอกแล้วสุพรรณอ่ะ ของดีเยอะ
เคยเจอเหรอ
ใครเข้า ฮะ
เคยเจอเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เคยไปนอนโรงแรมแล้วก็รู้สึกว่า
แปลก
อืม
ๆปกติมีเซนส์ไหม
หรือว่าไม่ หรือว่าเรามีบ้านอยู่ที่นั่นก็ดูไม่รู้นะ
คิดมาก
ก็เลยรู้สึกว่าไม่นอนบ้านดีกว่า
แล้วดิบมาหาบ้างไหมเนี่ย
ไม่แต่ก็ว่าหวัดดีตลอดลงไปก็ดีหวัดดี เดี๋ยวเขาหาว่าไม่ทัก แต่แม่ก็บอกว่าก็มาเรื่อย
อืมโอเคนาดีอยากจะมาดูด้วยใช่ไหม
ๆนะ
อยากมาดูคอนเสิร์ตด้วย
มาไม่ได้หรอกขับรถไม่เป็น ปากแดงใช่นะกลัวไม่เห็นเหรอกลัวคนมาเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
เด็ด
ไอ้เหงื่อมันอยู่ในนั้นเลยเหรอ
ไม่หรอกเขาก็พูดแจ้งแล้วนะ
มาแล้ว
เป็น
อ้าวลงไปข้างล่าง
เอาลงไป กดหรือยังกดแล้ว
เอ๊ะวันนั้นพี่เกลือทำอะไรอ่ะ
ตรงไหนครับ
รอบรอบตอนเช้าอ่ะ เห็นแกกระโดดอะไรลงไป
ตกลงไปข้างล่างเลย
ตรงไป
อ๋อไม่ตั้งใจไม่ใช่มุก
ไม่นะใช่แล้ว
แหมโชว์หน่อยสิทำเป็นรับโทรศัพท์หน่อย
เปลี่ยนมาแบบว่า เปลี่ยนเครื่องเองเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ต้องอาศัยร้านแล้ว
ไม่ต้องไปร้านแล้วกลัวคลิปหลุด
ถ่ายเสร็จยังอ่ะ คลิปหลุดมีเยอะสิ
เอ อดูซิดูซิ
นะ กล้องดีมาก
หนึ่งเทราไบต์เลยเหรอ
การลองก่อนสิกล้องอ่ะเนี่ยเซลฟี่เลยเนี่ย
เซลฟี่
เนี่ยเซลฟี่
ดูใช่ชัดจริงไหม
ชัดจริงไหม
ขี้เกียจลบมาดิมันขี้เกียจลบมาดิ
สงสงสัยก็ลบเลย
นี่มันไม่ต้องแบบกดซูมนะ เนี่ยพอเราซูมใช่ไหมพอเราคนเดียวปุ๊บมันก็คนเดียวปุ๊บมันก็แบบ
อ่า
แจ๋ว
ไหนอยากรู้ชัดไหม
จะเห็นไหมเนี่ย เห็นทุกคนไหม
โอ้
AirDrop
สวยว่ะชัดแจ๋ว
ลงลง
ฮะ
อยากอยากรู้ว่าชัดแค่ไหน
ลบเอ้ยลบไปแล้วโอ้โห
โอ้ไม่เป็นไร มันยังอยู่ มันยังอยู่
กดลงสวัสดีครับ สวัสดีครับ ให้เขาถ่ายมาถ่ายรูปใกล้ๆไหมฮะ
อ่ะเข้ามาค่ะ
มาถ่ายใกล้ๆกันนะครับ
เข้ามาได้ค่ะ
มาถ่ายด้วยกันนะครับ
เข้ามาได้ค่ะ เข้ามาได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คนนี้เขาอยู่มานานแล้วครับคนนี้เขาอยู่มานานแล้ว
ขอบคุณนะคะหลาน
อ่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้คริส
ไปด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับเจอกันครับ
ครับผม
ๆหลงปงน่ารักมาก